ในรายการคุยแซ่บโชว์ดาเรียเผยเส้นทางความรัก 4 ปีอ๋อมอรรคพันธ์และเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ล่าสุดดาเรียเซฟลุคและคุณกีตาร์ศิริพิษรวมถึงน้องตั้งตาแท็กทีมออกรายการคุยแซ่บโชว์พูดถึงพระเอกผู้ล่วงลับอ๋อมอรรคพันธ์ณหมาด และในช่วงหนึ่งที่ถูกถามถึงความสัมพันธ์อ๋อมอรรคพันธ์และดาเรีย โดยดาเรียเผยถึงเรื่องนี้ว่าทั้งคู่เจอกันที่ร้านอาหาร และอ๋อมอรรคพันธ์เป็นฝ่ายที่เดินเข้ามาชวนคุยก่อน ซึ่งในตอนนั้นดาเรียไม่รู้เลยว่าอ๋อมเป็นนักแสดงชื่อดัง และไม่มีใครบอกด้วย จนกระทั่งมีคนในร้านเริ่มมาขอถ่ายรูปด้วย และก่อนหน้านั้นดาเรียเล่าว่า เธอได้ไปทำบุญที่วัด และมีพระทักมาว่าเธอจะได้สามีเป็นคนไทย ไม่ใช่แค่แฟน แต่จะได้สามีเลย แต่เธอก็ไม่เชื่อเพราะเธอมาเที่ยวแค่เมืองไทย และก็ใกล้จะกลับบ้านแล้ว สิ่งที่ดาเรียประทับใจมากที่สุดในตัวอ๋อมอรรคพันธ์คือ อ๋อมเป็นผู้ชายที่จิตใจดีมาก อ่อนโยน เป็นห่วงเป็นใย ชอบดูแลและช่วยเหลือทุกคน ดาเรียกับอ๋อมได้จดทะเบียนสมรสกันในวันที่ 26 มีนาคม 2567 และทั้งคู่ก็มีแพลนจะแต่งงานกันในวันที่ 26 มีนาคม 2568 โดยจะจัดพิธีแต่งงานทั้งที่ประเทศไทยและประเทศโปแลนด์ และนั่นคือเส้นทางความรักของดาเรียเซฟลุคและอ๋อมอรรคพันธ์ณหมาดที่เจ้าตัวสัมภาษณ์ล่าสุดกับรายการคุยแซ่บโชว์นั่นเองค่ะ